ส่องประวัติ อิงอิง อิงณภัสร์ นักศึกษาสาวที่มีประเด็นแรงกับธัญญ่า เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในประเด็นร้อนแรงตอนนี้สำหรับ อิงอิง อิงณภัสร์ โอภาสศิริรัตน์ ที่ถูกจับจ้องเป็นพิเศษในกระแสนักศึกษาสาวทำองค์แม่อย่างธัญญ่า ธัญญาเรศ ในฉายาเมียหลวงลวงสังหารต้องเดือด จัดการสะสางด้วยตัวเอง จนมีชาวเน็ตออกมาขุดประวัติแฉเรื่องสาวอิงอิง ต่อมาสาวอิงอิงได้ออกมาบอกว่าบริสุทธิ์ใจไม่ได้คุกคามลูกสาวอย่างที่ว่า แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายๆ คงต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปส่องประวัติของสาวอิงอิงกันค่ะ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน อิงอิง อิงณภัสร์ โอภาสศิริรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นคนกรุงเทพ จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ เคยศึกษาที่คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิต และมียอดผู้ติดตาม ไอ จี สูงถึง หนึ่งจุดหก แสนคน รวมถึง ติ๊กต็อก มีผู้ติดตามหลักแสน ซึ่งมักจะชอบโพสต์คลิปเต้น และลิปซิงค์คลายเครียดให้ทุกคนได้ชม ผลงานที่ผ่านมาเธอเป็นนางแบบถ่ายโฆษณา จนทำให้หลายๆคนยกให้เป็นเน็ตไอดอล สาวหมวยประจำใจไปแล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ